สวัสดีครับน้องจุ๊บจิ๊บครับ
สวัสดีจ้า
ครับ แล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะครับอ่าผมเขยอีสานใต้ครับ วันนี้มาตามแนวทางความฝันโค้งสุดท้ายของน้องจุ๊บจิ๊บครับ ในงวดของวันที่ สอง พฤษภาคม หกเจ็ด ครับ ในงวดที่ผ่านมาเลขของจุ๊บจิ๊บก็ถือว่าเข้า สาม ตัวครับ แล้วก็อ่าเข้า สอง ตัวล่างด้วยเนาะทั้งบนและล่างครับท่านผู้ชมครับอ่าในงวดนี้ครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปโค้งสุดท้ายของน้องจุ๊บจิ๊บครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเรามาฟังด้วยกันครับอ่าคลิปแรกของน้องจุ๊บจิ๊บผมก็ได้ลงไปแล้วจุ๊บจิ๊บพูดคลิปให้ก็คือจุ๊บจิ๊บอยู่ที่กรุงเทพมหานครเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับ แล้วก็ได้กลับมาบ้านพร้อมกับคุณแม่นุชครับท่านผู้ชมครับ เพื่อที่จะมาดูแลตายายแล้วก็อ่าลุงเหี่ยว
จ้ะ เรื่องเหี่ยวจ้ะ
ครับอ่าลุงจิ๊บก็เลยได้มาพูดคลิปให้แล้วก็ลุงป้าน้าอาก็ได้เห็นหน้าด้วยเนาะ
จ้ะ
ครับครับอ่าความฝันนี้จุ๊บจิ๊บฝันได้กี่วันแล้วลูก
สองวันแล้วจ้ะ
ได้ได้สองสองมือแล้วเนาะครับเดี๋ยวให้จุ๊บจิ๊บเว้าสู่อ่าลุงป้าน้าอาฟ้าฟังเนาะว่าจุ๊บจิ๊บฝันว่าจังใดลูก
จ้ะ จ้ะ
ครับครับ
หนูฝันว่าหนูไปทุ่งนานะจ้ะ ไปดำนา
ครับ
จ้ะ ไปดำนาดำไปดำมานะจ้ะ ก็มีพญาครุฑหนูก็บ่เห็นดอกว่ามันเป็นพญาครุฑหรือมันเป็นเครื่องบินนะจ้ะ มันบินอยู่สูงๆพู้นจ้ะ
ครับ
พอทีนี้ก็มีทหารตำรวจ อส อสมหยังเต็มอ้อมแบบตรงที่หนูดำนาอยู่จ้ะ
ครับ
จ้ะ ทีนี้เพิ่นก็ลงมาลงมา ลงมาเกือบสิฮอดพื้นแล้วจ้ะ หนูก็แล่นหนีหนูก็นึกว่าแต่เครื่องบินสิลงจอดจ้ะ หนูก็แล่นออกแล่นออกทีนี้หนูก็ไปยืนอยู่ข้างนอกหม้องทุ่งนาจ้ะ
ครับ
จ้ะ หม้องหนูดำนาหนูก็แล่นออกปึ๊บ ทีนี้เพิ่นลงมาเห็นแต่ปีกพือเวิบพือเวิบอยู่จ้ะ
อืม
จ้ะ ตัวบักใหญ่หนึ่งจ้ะ
ครับ
พญาครุฑเนาะจ้ะ เพิ่นลงมาปึ๊บทีนี้หนูก็ว่าอย่าเฮ็ดหยังเลาเด้อ เพิ่น อั่น พวกอสมอะจ้ะ พวกทหารตำรวจจ้ะ คือจั่งเพิ่นสิถือปืนยิง อั่น พญาครุฑนี่ล่ะจ้ะ
ครับ
จ้ะ หนูก็เลยว่าอย่าเฮ็ดหยังเพิ่นเด้อ เพิ่นมาหาหนูจ้ะ เพิ่นสิให้รางวัลหนูจ้ะ
อืม
หนูก็ว่าจั่งซี้
ครับ
แล้วทีนี้เพิ่นก็พวกทหารพวกหยังเพิ่นก็เอาปืนลงเนาะจ้ะ เพิ่นก็ว่าถามพญาครุฑเนาะจ้ะว่าไอ้สิให้รางวัลอิหยังเพิ่นว่า พญาครุฑก็เลยบอกว่าสิให้เป็นเลขเพิ่นว่าเอาไปซื้อเด้อเผื่อมันถูก
ครับ
จ้ะ เพิ่นให้มาเจ็ดหกห้าจ้ะ
เจ็ดหกห้า
แม่นจ้ะ
ครับ
แล้วหนูก็ฝันส่ำนี้จ้ะ
อ๋อจุบจิบกับฝันฝันกับอ่าถือว่าเป็นฝันที่ดีอยู่เนาะในรอบนี้ก็คือพญา
จ้ะ หนูบ่เคยฝันจักเทื่อ
ฝันเห็นพญาครุฑ
จ้ะ เทื่อแรก
ครับฝันเห็นพญาครุฑบอกเลข
จ้ะ
ครับในความฝันนี่จุบจิบไปดำหน้า
แม่นจ้ะ
ครับแต่ล้อมรอบไปด้วยอ่าออสมแล้วก็ทหารอส
ทหาร แม่นจ้ะ
ครับ อ่าแล้วหน้าของจุบจิบนี่คือปกติแล้วจุบจิบดำหน้าเป็นบ่ลูก
นิดหนึ่งจ้ะ ได้หน่อยหนึ่ง
อ๋อ ก็คือบ่ได้เฮ็ดประจำแต่ก็พอรู้ว่าเขา
แม่นจ้ะ จ้ะ ว่าเขาเฮ็ดจั่งใดจ้ะ
เขาดำแบบใด อ๋อครับครับในรอบนี้คือฝันฝันในลักษณะแบบนี้เนาะแล้วก็เห็นอ่าที่แรกนี่เห็นเครื่องบิน
แม่น จ้ะ นึกว่าแต่เครื่องบินจ้ะ
ครับก็คือเฮามองขึ้นไปนี่มันคล้ายๆเครื่องบิน แต่ที่ไหนได้เป็นพญาครุฑ
แม่น แม่นจ้ะ
ครับ อ่าองค์พญาครุฑนี่เพิ่นก็บินลงมา
แม่นจ้ะ
บินลงมาแล้วก็มาลงตรงที่ว่าจุบจิบดำหน้าอยู่ครับในความฝันนี่จุบจิบดำอยู่คนเดียวแม่นบ่ลูก
หนูดำนาอยู่ จ้ะ
อ๋อจุบจิบก็เลยขึ้นมาพอขึ้นมาพญาครุฑลงมาตรงตรงหน้าพอดี
จ้ะ
ครับพวกตำรวจทหารอ่าเพิ่นก็เลยเอาปืนสิยิง
จ้ะเขานึกว่าแต่ตัวประหลาดจ้ะ
ครับ อ๋อจุบจิบก็เลยบอกอ่าพวกทหารว่าพวกทหารตำรวจว่าอย่ายิง
แม่นจ้ะ
เพิ่นสิมาให้โชคหนู
แม่นจ้ะ
อืมแล้วตำรวจทหารเพิ่นก็เลยบ่ยิงเพิ่นก็เลย
แม่นจ้ะเพิ่นก็เลยถามว่าสิให้อิหยังเพิ่นว่า
เพิ่นก็เลยถามพญาครุฑบ่
จ้ะ
อ๋อตำรวจทหารก็เลยถามพญาครุฑว่าสิให้เลขอีหยัง
จ้ะ
อ่าพญาครุฑเลยบอกว่าอ่าเลข
เจ็ดหกห้า
เจ็ดหกห้าลองเอาไปซื้อเบิ่ง
จ้ะ
ครับในความฝันที่จุบจิบได้ยินชัดเจนแม่นบ่
แม่นจ้ะ
อ๋อจุบจิบกับฝันประมาณนี้
จ้ะ
ครับครับอืมก็ถือว่าฝันดีเนาะคันว่าเจ็ดหกห้าครับท่านผู้ชมก็ให้ระวังเจ็ดเก้าห้าไว้ด้วยเนาะจุบจิบเนาะ
จ้ะ
ครับเพราะว่าเลขหกกับเลขเก้าครับท่านผู้ชมครับสำคัญมากเลยครับมันจะกลับหัวกลับหางครับท่านผู้ชมก็ให้ระวังไว้ด้วยเนาะครับถ้านำไปประกอบการเสี่ยงโชคครับแล้วก็มีเลขอีกอะไรนะที่จุบจิบบอกบอกหน้าว่าจุบจิบสิเว้าสู่ฟังว่าเลขอ่า
หมาหนู
หมาคาบเงินมาให้
หมาหนูคาบเงินมาให้
เออคาบมาจังไดลูกจุบจิบลองเว้าให้ฟังแหน่
มันคาบแบงก์ยี่สิบมาจ้ะ
ครับ
แบงก์ยี่สิบคาบมาให้หนู มันก็ส่ายหางส่ายหางคาบมาให้หนู แล้วก็เบิ่ง หนูเบิ่งในเลขท้ายสองตัวจ้ะที่มันเรียงอยู่เป็นตัวสีแดง
ครับ
หนูเห็นเป็นแปดสาม หนูว่าหนูมัก
ครับ
หนูก็เลยเอามาฝากไว้ในนี้
อ๋อก็คืออ่าเป็นตัวเลขเพิ่มเติมอันนี้คือเรื่องจริง
จ้ะ เรื่องจริงจ้ะมื้อวานเลยจ้ะ
ครับ ครับคือหมาบ้านจุบจิบครับท่านผู้ชมครับคาบเงินแบ่งยี่สิบมาให้จุบจิบแต่บ่รู้ว่าคาบเงินมาจากทางไหนครับ
แม่นจ้ะ
อ่าแบ่งยี่สิบครับจุบจิบก็เลยจับขึ้นมาเบิง
จ้ะ
เห็นตัวเลขก็คือตัวส่วนมากแล้วเฮาสิเบิงเลขท้ายสองตัวเนาะ
จ้ะ
ก็คือจุบจิบเห็นเป็นเลขแปดสาม
จ้ะ
ครับจุบจิบก็เลยมาบอกอ่าลุงป้าน้าอาว่าตัวดีดกเลขจุบจิบอ่าได้จากหมาคาบเงินมาให้
แม่นจ้ะ
ครับ แล้วก็เป็นตัวเลขที่จุบจิบมักมากมักนำแม่นบ่
แม่นจ้ะ
อ๋อครับครับก็เลยฝากไว้ให้พิจารณาเบิ่งเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ครับนี่ครับท่านผู้ชมครับตัวเลขตัวเลขทั้งหมดคือ คือตัวนี้เลยแม่นบ่ครับจุ๊บจิ๊บ
แม่นจ้ะ
ครับนี่ครับเจ็ดหกห้าครับให้ระวังเจ็ดเก้าห้าไว้ด้วยครับท่านผู้ชมครับและเลขที่หมาคาบเงินมาให้ในเงินนั้นก็คือมีเลขแปดสามที่จุ๊บจิ๊บเห็นครับท่านผู้ชมจุ๊บจิ๊บยึดเอาตัวนี้เป็นเลข
จ้ะ
ท้ายสุดที่สองตัวเนาะมันเลขมันจะเรียงลงมาเนาะจุ๊บจิ๊บเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับแล้วก็จุ๊บจิ๊บก็เลยเอาเลขแปดสาม
จ้ะ
สุดท้าย
จ้ะ
อ๋อโอเคครับก็มีอยู่ประมาณนี้ครับเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นเพียงแนวทางครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับถ้าชอบเนาะครับถ้าตรงใจก็แคปหน้าจอเก็บไว้ครับเปรียบเทียบกับตัวเลขของอ่าท่านผู้ชมดูครับหรือว่าจะนำไปซื้อลอตเตอรี่เก็บไว้สักใบสองใบก็ได้ครับเพราะว่าน้องจุ๊บจิ๊บก็ถือว่าเป็นคนที่ฝันแม่นมากครับตัวเลขอ่าจุ๊บจิ๊บเลขของจุ๊บจิ๊บบ่ท่านรู้เทียนนะลูกเนาะ
จ้ะ บ่ทันรู้จ้ะ
ครับเข้ามาตลอดครับท่านผู้ชมอ่าสองตัวนี่เขาบ่อยเขาบ่อยมากเลยครับแล้วก็ล่าสุดนี่มาเข้าสามตัวครับท่านผู้ชมครับในงวดนี้บ่แน่อาจสิมาอีกก็ได้ครับเพราะว่าน้อง ค่อนข้างที่สิฝันดีครับอ่าฝันเห็นพญาครุฑครับลงมาจากฟ้าครับแล้วก็มาบอกเลขครับ บอกเลขทางอสมแล้วก็ตำรวจทหารครับข้าราชการที่อ่ามาลายล้อมบริเวณที่จุบจิบ
รอบจ้ะ
อ่าดำหน้าอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ
ครับก็เป็นฝันที่แปลกพอสมควรครับ อ่าสุดท้ายนี่ครับผมเขยอีสานใต้เนาะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปดีครับโชคดีเฮงๆรวยๆครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงและก็ไม่เจ็บไม่จนครับแล้วก็ขอขอบคุณน้องจุ๊บจิ๊บมากๆที่มาเล่าแนวทางให้ฟังเนาะ
จ้ะ
ครับ อ่า ขอให้เลขที่จุ๊บจิ๊บให้แนวทางมาออกตรงๆนะลุงนะ
จ้ะ
ครับลุงป้าน้าอานำไปประกอบการเสี่ยงโชคก็ขอให้ถูกรางวัลใหญ่ๆเนาะ
จ้ะ
ครับ โอเคครับขอบคุณมากครับน้องจุ๊บจิ๊บครับครับสวัสดีครับครับ
จ้าขอบคุณค่ะ